คุณรอบที่แล้วก็
เมื่อคืนหรือเมื่อวานมาเห็นทำคลิปกับลำเพลินพงศกรอ่ะแบบ
พวงมาลัยพวง
ถ่าย
ทำอะไรนะ
เดียวกัน
ละคร
ทำยังไงนะแบบนั้นอ่ะ
เอาทำให้ดูหน่อยเร็วอ่ะเออ
หัวใจหัวใจอ่ะ
เออ
no no หัวใจ
พระพระ
พี่อเล็กเป็นอะไรพี่อเล็กเป็นอะไรคะกลัวอะไร
อืม
อากาศหนาวเนี่ยเราไม่ได้เจอแล้วใช่ไหมที่ประเทศไทยอ่ะเขา
น่า
เดี๋ยวก็กลับเดี๋ยว
ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
ก็กลับมาเดี๋ยวก็กลับมา
เริ่มเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
เหรอเขาไปแล้วเหรอ
เริ่มร้อนแล้ว
เราหนาวกันเองได้นะรู้ไหม
สุพรรณบุรีทำไม
เอ้ยทำไมอ่ะ
แบบถ้าเราอยากหนาวกัน เปล่าไม่มีอะไรเดี๋ยวมันจะจิ้นเกินไม่เล่นแล้ว
เอ้ยอยากรู้
เดี๋ยว
หมื่นแล้วค่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะอยู่ดี
เล่นเองเออเองสรุปเองจบเอง
เราสามารถหนาวเองได้หนาวเองได้นะ
ก็เราก็
แล้วพอ
พอคนทุกคนอยากรู้
ตัดเองชงแล้วชงอะไรจะชงปุ๊บแล้วก็ปิดแล้ว
แล้วก็ปิดเอง
อ่าปิดละ
หมื่นแล้ว
เย้ อ่ะยังไงคุณตามสัญญา
เราจะบอกว่าไงดีอะเล็ก
อ่ะพี่เฟิร์นมา
แม่มาเด้อ
วันนี้พี่เฟิร์นในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่
แม่พูดดีนะ
เราจะมา
ของ
พูดดีๆนะ
แถลงการเอ้ย
แม่จะเป็นข่าวนะแม่จะเป็นข่าวนะ
จะมาแถลงเขาจะมีงานอะไรร่วมกัน
อ่ะ
ไม่ตอนแรกอ่ะเข้าบ้านมาใช่ไหมอเล็ก
ครับ
แล้วก็คนเนี้ย เขาก็บอกว่าเออเขาเห็นสร้อยฉันเขาก็แบบว่าเออฉันก็เลยบอกว่า
สร้อยมันชาแนล
ใช่ฉันก็เลยบอกว่าเอางี้เบสเดี๋ยววันเกิดเบสอะซื้อให้
ตะโกน อ่
เออ
เดี๋ยวซื้อให้เซตหนึ่ง
า
ครับ
แล้วพวกนี้ก็อัดคลิปฉันอัดไปอัดมาแล้วผู้ใหญ่ก็ถามว่าจัดงานวันเกิดไหม
ก็เลยคุย หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่จัด
เออเบสก็บอกว่าเบสไม่จัดงาน
ครับ
ก็เลยคุยกันว่า งั้นจัดคู่กันไหมเพราะว่า
เฮ้ยเธอบอกหมด
เกิดใกล้กัน
เดี๋ยว
แล้ว
ฮะ
กูตกใจ
เข้าข้างหลังเอ๊ะตกใจกว่านะเออ
เพราะว่าเกิดใกล้กันหนูยี่สิบเจ็ดบิ๊กตอนเท่าไหร่
react ใหญ่วะ
อ่าสิบสองมิถุนา
เออเขาบอกว่าเขาเกิดใกล้กันเขาจะจัด ด้วยกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
พวกฉันก็เลยบอกว่าได้ฉันฉันหาสถานที่ที่เมืองทองได้
ครับ
ไม่หายหายเดียวเหรอ
ฮะ
หายอย่างเดียวเหรอ
เป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยเหรอเนี่ยเขา
อ๋อ
เย้
ให้ฉันหลอกให้ฉันพูด
อ่ะตบมือทุกคนครับดูหัวใจมาหน่อยเร็ว
ก็คือวันเกิดบิ๊กเบสจัดที่เมืองทอง เย้
คุณแม่ที่ไหนดี
อัน
ธันเดอร์โดมเมืองทอง
ห้าพันคนเลยนะแม่
ตบมือค่ะพี่มาเดียวตบมือ
เราให้มาฟรีทุกคนไหมเราให้มาฟรีทุกคนไหม
เย้ มา
เลิศไหม
อะไรแม่
เดียว
เลิศไหมเลิศ
ให้มาฟรีทุกคนไหม
แล้วแต่แม่ดิ
แม่ขายบัตรหน่อยนิดนึง
เอาเหรอขาย
ได้ไหม
มันจะฟรี
บ้านหน่อย
ฮะ
มันก็ยังไงอยู่มันโดมใหญ่มากนะ
มันก็มีต้องต้องมี ต้องมีค่าโดมนะแม่
แต่มันส่วนใหญ่เขาขายกัน
เอาถูกๆเนาะ
เออแต่ไม่ต้องแพง
เอาราคาย่อมเยาราคาแบบชาวบ้านชาวบ้าน
เอาราคาย่อมเยาแบบเท่าไหร่
ใช่
สองร้อยบาท
ไม่แต่เราก็ต้อง
แพง
ต้องไปคำนวณสถานที่ก่อน
เราก็ต้องเล่นต้องทำโชว์สิถ้างั้นถ้าอยู่ถ้าอยู่
โชว์ต้องมีแน่นอน
โชว์ใหม่อ่าเป็นโชว์ใหญ่แล้วก็ทำอะไรที่มันใหม่ๆที่มันคุ้มค่าที่มาดู
อิมแพคเลยเอ้ยถ้าอยู่เมืองทอง
โชว์แม่เฟิร์นหนึ่งโชว์พี่อเล็กหนึ่งโชว์ด้วยแถม
เออ โชว์กายกรรมเลย
เอาเหรอ
กายภาพไหม
แต่ว่า
กายภาพ
กายภาพบำบัดทุกคนว่าดีไหมถ้าจัดวันเกิดคู่ให้เขา
อ่ะ
อ่
วันเกิดจัดคู่อ่ะ
ถ้าดีเม้นดีมาเลย
า
คู่แบบเนี้ย
จ้า
ดีไหม
ทันเดอร์โดมเมืองทอง
เอฟ ซี ไปด้วยได้ไหมคะ
สรุป
ได
ก็ไปด้วยก็เนี่ยให้ก็จัดให้
เอาก็ก็จัดให้ เอฟซีมา
เอฟ ซี มาทันเดอร์โดมมันใหญ่มากให้ใครมาล่ะ
ไม่ จัดสมมุติว่าถ้าเราจัดเมืองทองเงี้ยจะให้ไป
เออ
เออ
อยู่สี่คนเหรอ
เออ
มันไม่ได้
เออ
เออ
ใช่
โอ้โหตีลังกาทั่วเลยนะน่ะ
ไม่แต่ว่า
ก็ confirm ว่าน้องแม่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกว่าจะถึงวันเกิดเราก็ตั้งอีกตั้งสี่ห้าเดือนเนี่ยทุกคนจะอยู่กับทุกคนจะอยู่กับเราถึงวันนั้นหรือเปล่า
เหลือวันเหลือวันเนาะ
เอ้ย
อยู่เดี๋ยวนะมันมีเวลาโปรโมทอยู่มีเวลาบอกบอก เอฟ ซี อยู่ ใช่
เวลาจัดโชว์เวลาเตรียม
เขาบอกว่าทุกคนแบบดีหมดเลยอ่ะ
แต่ว่า ด้อมบีบีจะอยู่กับเราถึงหรือเปล่า
ด้อมบีบีเหนียวแน่นไหมวัน
ถึงสี
อยู่สิจ้
เนี้ย
เขาก็อ้อนหน่อยส
าจะไปไหนล่ะ
อ๋อโอเคิเอาออน เอฟซี
ย้ำอีกทีหนึ่งเดือนไหนนะครับ
เรายังไม่ทะเลาะกันอยู่ว่าเดือนไหน
ในในห่วง
เพราะว่าเบสพฤษภานี่
ตกลง
ของพฤษภามิถุ
วันเกิด
มิถุนา
นา
อ่า
อ่ะต้นเดือนมิถุนาไหมล่ะเพราะว่าของฉันสิ้นเดือนอยู่แล้วไงฉันยี่สิบเจ็ดใช่ไหมก็เลยไปอีกสามวัน
อ่า พฤษภามิถุนาประมาณนี้
ต้นได้ต้นได้
อ่ะต้นเดือนมิถุนาอยู่
เพราะว่า
เราก็เข้าใจเกิดพร้อมกันเนาะ
กลาง
เพราะว่าสิบสองมิถุนายนวันจริงกับผมไม่อยู่ผมไปออสเตรเลีย
โอ้ ครับ
ไปคอนเสิร์ตก็เลยจัดก่อนพอดีเลยดีพอดีเลย
ได้ครับ
ๆโอเคอ่ะต้นเดือนมิถุนายนนะคะ
อืม
ครับว่า
ใครจะมาอ่ะใครจะมาคอมเมนต์มาใครจะมาคอมเมนต์เข้ามาเลยใครจะมาบ้างครับ
เออใครจะมาใครจะมาอ่ะขอดูก่อนสปอนเซอร์ขอดูก่อนว่ามี
คอมเมนต์บอกว่า
อืม
นี่มามา
คนจะมาเยอะไหม
จัดเจ็ดวันเจ็ดคืนได้ไหมคะ
ป๊าดมันเยอะไปนะ
อ้าว อย่าท้าทาย
มันหลายไปพี่น้องมัน
แล้วเดี๋ยว
มันจะเหมือนงานวัดนะ
มึงมาเคลียร์สิ
เดี๋ยวจำหนึ่งวันหนึ่งคืนได้ไหม
อันเดอร์โดมเจ็ดวันเจ็ดคืน
ยูยังจำวันนั้นได้ไหม
เอ
อ่
โอ
อ
้
า
โอ้คนมาเป็น
บิ๊กตอนนี้จะหมื่นสามแล้ว
เป็นหมื่นแล้วนะ ถ้าคนหมื่นหนึ่งมาฮอเราเต็มไหมเนี่ย
เกินมันได้ห้าพัน
มันได้ห้าพันฮอมันได้
เอาเหรอ
มันได้ห้าพัน
ห้าพัน
งั้นก็ให้มาเฉพาะคนที่จองบัตรใช่ไหม
ใช่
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 ก็ต้องกดบัตรให้ทันต้องซื้อบัตร
ก็คือ walk in ไม่ได้เนาะ
ไม่แล้วทุกคนไม่ต้องห่วงเลยถ้าพี่เฟิร์นจัดอะของกินคือแน่น
ไม่ได้ มันต้องกดอ่ะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวเราเอาของกินอร่อยอร่อยจากทุกที่มารวมกัน
ครับ
ตบมือครับทุกคนครับ โอ้โห ต้องยอมเรื่องการอาหารการกิน
ก็คือเป็นงานเลี้ยงด้วยแล้วก็มีคอนเสิร์ตมีโชว์ด้วย
ตอนแรกนึกว่าจะแค่จัดงานจองสถานที่เป็น organize แต่เนี่ยพี่เฟิร์นยังมีลายอาหารให้กับทุกคนด้วยครับ
ครับ
ทุกคนครับโอ้โห
เขาบอกว่าทีมงานบัตรพะนะโอ้
ทีมงานวัดไหม
เออ ก็สนุก
ไปไปไป
ได้ค่ะ
แต่กรุณาเจ้าภาพนะคะน้องเบสนะคะกรุณาอย่าเต้นจนลืมฉันกับผู้ใหญ่
ไปไป
นะ เดี๋ยวเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเหรอ
แสดงว่า
เพราะคือถ้าได้เต้นคือไปอย่าง
จอยเกิน
เออ
เดียวเลย ใช่ถ้าได้เต้นนะ
ใช่ แล้วเพลงช้าก็เต้นได้ด้วย
ไม่สนใจใครเลย
นี่คือเรื่องจริง
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงอเล็ก
ใช่
<laughs>
ล่าสุดงานผู้ใหญ่บ้าน
จองจองจองอุ้ยคนจองเต็มไปเลยแม่ทำไมดี
อย่าเพิ่งค่ะเราเพิ่งคุยกันวันนี้
อ่ะปักตะกร้าค่ะแม่
ปัก
อ่ะปาตะก้าเข้า
เริ่ม
มาตะกร้าบาทเหรอ
เรื่อง
อ่ะ
เข้าเรื่องก่อนวันนี้
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันทำไมมีผ้าพันคอ
จริงๆแล้ว
เพราะว่าเราหนาวไง
เออ
โอ้เพราะเรานะ
แต่ถ้าอยากได้ทำยังไง
อ่า ถ้าหนาว
คือมัน
เบสเบสช่วย
ก็ต้องนั่งใกล้ๆกันนะ
เบสช่วยช่วยเข้า
อามา
เออ
มุกช่วยช่วยเข้ามุกกับแม่หน่อยลูกเดี๋ยวมันจะไม่ได้เริ่ม
เออ
อ่ะแม่อ่ะ
ขายของนะลูกนะ
เออ
ว่าว่าว่า
อ่ะ
ทำกลุ่มปิดด้วย
เบสทำไมเราถึงอยากได้ผ้าพันคออ่ะลูก
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าเราหนาว
อ่ะเดี๋ยวพักคล้องให้
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมันสีเดียวกันกับเสื้อเลยนะเนี่ย
ที่หนูบอกไงว่าเราสามารถหนาวด้วยกัน
พันคอสวยมาก
อ่ะคล้องให้
ได้
และที่สำคัญมันกลายเป็นเสื้อ
เออ
เดี๋ยวนะ
คู่สีชมพูเหมือนกัน
หมู่บ้านนี่ขอเห็นเราเห็นอย่างก่อนครับมันเพิ่มพงศกรไหม
คุณ
อะไรอ่ะ
รอบที่แล้วก็
เมื่อคืนหรือเมื่อวานมาเห็นทำคลิปกับลำเพลินพงศกรอ่ะแบบ
พวงมาลัยทรง
ถ่าย
ทำอะไรนะ
เดียวกัน
ละคร
ทำยังไงนะแบบนั้นอ่ะ
เอาทำให้ดูหน่อยเร็วอ่ะเออ
หัวใจหัวใจอ่ะอ่ะ
เออ
no no หัวใจ
พระพระ
หัวใจ
พี่อเล็กเป็นอะไรพี่อเล็กเป็นอะไรคะกลัวอะไร
เพื่อนกูเป็นอย่างนี้ตลอด acting เลยครับ
เหมือนกลัวแล้วพี่อะไรไม่ไม่ได้แบบเหมือนพี่เหมือนกลัวเมื่อกี้
เหมือนหวานนะกลัวนะมันน่ากลัวแล้วนะ
อย่างนี้เหรอกับกับพี่ลำเพลินอย่างนี้
มาก
ใช
เหรอ่
ทุกคน
ถ่ายละครกับพี่ลำเพลินเนี่ยเมื่อวาน
ซีซีนอะไรทำไมมีแบบนั้นอ่ะ
ถ้าใครเคยอยู่หน้างานทุกคนจะรู้ว่าเนี่ยเป็น feel
พี่บวยมาพี่บวยอยู่
บอกไม่ได้สิต้องรอให้คนไปดูในละคร
รอ
เดี๋ยวบวยจะไปต่างประเทศพรุ่งนี้วันนี้ก็เลยไม่มา
spoil ได้ไง
บ้าอยู่ไม่บวยส่งสติ๊กเกอร์ไม่ไม่บวยสวัสดีครับ
อ่ะ
ใช่
แล้วถ้าทุกคนอยากได้ผ้าพันคอต้องทำยังไงคะถึงได้
อ่ะนี่เลย
วันนี้
วันนี้แต่ว่ามีแค่
เอามาเอาเข้ามา
ได้ยินไหมครับทุกคนได้ยิน
ยี่สิบเซตนะ
ครับ
ไหมครับ
ยี่สิบเท่านั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่อะไรนี่เดี๋ยว
อะไรอ่ะแม่
ปีนกล้องก่อน
อะไรไม่เคยเห็นเลย แม่ไม่เคยเห็น
ไม่เธอเธอต้องเคยเห็นนะ
ทุกคนต้องเคยเห็นเพราะว่าเทศกาลบีบี
ไม่ต้องเชื่อว่าทุกคนเคยเห็น
ไงจำได้ไหม
ใช
เท่ศกาลบีบีก็
ใช่
เออ
คือเขาเป็นสินค้าที่แตกอันดับต้นๆของ ไลฟ์ของเราเลย
ก็คือเขากลับมาอีกเพราะว่าเราเรียกร้อง
ใช่
ใช่
เพราะว่าไม่ลูกค้าที่วันนั้น
เออ
เอฟซีบอกว่าใช้หมดแล้วอยาก
เรียกร้อง
ครับ
ได้อยากให้พี่กระเบนมาไลฟ์เพิ่ม
อ่า
ครับ
ทางเจ้าของแบรนด์เขาก็เลยแบบว่า
พันพันพัน
ครับ
งั้นจ้างทางบิ๊กระเบนเลย
โอ้โหสุดยอด่มาก
ใช
สวยนะ แต่ผ้าพันคอสวยมากตอนเนี้ยเป็นผ้าใหม่แบบ
เฮ้ยทุกคนแล้วเขาผ้าพันคอผืนเดียวกันน่ะ
คุย คุยคุยกับกูหน่อยคุยกับสินค้าหน่อย
อ๋อ อ๋อแม่แม่
ให้ให้เขาให้เขา
โอเค
อะไรนะ
คุยกัน
ถึงไหนแล้วนะ
คือวันนี้ เขาจัดเซตให้
อ่า
ครับผม
เป็นเซตแบบว่าครบวงจรเลย
อ่า
ใช่
เซตนี้นะปกติแล้วโอ้ยเสียงเสียง
เราจะช่วยพูด
เซตเนี้ยปกติอะราคาเป็นพันใช่ไหมคะ
แม่ ใช่
ใช่
เท่าไหร่คะ พันเท่าไหร่
เซตนี้ปกตินะครับอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบ บาท
โอ
สองพัน้สามร้อยหกสิบ
ทุกคนต้องอธิบายก่อนนะดูแต่ละอย่างที่ได้
ครับ
อ่าได้อะไรบ้าง ได้มอยเจอไรเซอร์
มอยเจอไรเซอร์หนึ่ง
ต้อง
เซรั่ม
เซรั่ม
เซรั่มวิตซ
เซรั่ม
สี่
ี
บีซีสอง
ครับ
เซรั่มไฮย
ไฮยา
ไฮยา
า
และเรตินอล
สอง
อ่าอันนี้เรตินอล
เรตินอลหนึ่ง ก็คือ ใช้แล้วเป็นหลายเดือนเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
อันนี้คือบำรุงผิวหน้าอันนี้คือดีมากขายหลายหลายหลายแสนหลายล้านชิ้นมาก
ใช่ ครับ
ร้านชิ้นแล้วผู้ใหญ่อันเนี้ย
เป็นล้านชิ้นเนาะ
อันเนี้ย
ใช่
อันนี้ขายเป็นล้านชิ้นเลยนะครับผมใช้ดีมากคือคนแบบอันนี้จากคุณหมอคุณหมอเป็นเจ้าของแบรนด์นะพี่น้อง
ครับ ครับผม
หมอเป็นเจ้าของ
เดี๋ยวถ้าให้เจอหน้าคุณ
แล้วคุณหมอ
แบรนด์
หมอ
หน้าใสมากเดี๋ยว
เพราะว่าอะไร
ไม่ลำบากไหมลูก
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับวันนี้ผมขอให้การผูกเขาจะต้องผูกนี้ไว้ตลอด
ไม่มีใครเอาออกก็อยู่อย่างเงี้ย
เพราะว่าหมอเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วบอกเลยว่าใช้ดีมากแน่นอน
เออ
ผูกงี้ไว้ตลอดแล้วช่วยกันกดได้
เฮ้ยตัวนี้ตัวดัง
ตัวเนี้ยขายได้เป็นล้านขวดแล้วนะคะ
ไหม
บีซีใช่ไหมฮะ
ซึ่ง ตัวเนี้ยแตกสุดใน
เดี๋ยวนะ
ในไลฟ์บีบี
บีบี
อันนี้ได้ได้ไหมนี่
มี
นี่เซตนี้เซตนี้จากปกติเท่าไหร่อเล็ก
สองพันสามร้อยหกสิบ บาท
ครับ
ต้องบอกว่าแค่เรตินอลเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทแล้วนะ
ครับผม
อืม
วิตซี สองร้อยเก้าสิบไฮยา
ครับ
สองร้อยเก้าสิบ
ครับผม
นะครับและที่สำคัญคือยังมีมอยเจอไรเซอร์ด้วย
ครับ
อ่ะ
ทั้งเซ็ตเนี่ย สองพันเก้าร้อยสาม สองพันสามร้อยหกสิบ บาทแล้วยังมีผ้าพันคอ
แล้วได้ผ้าพันคอไปด้วย
อ่าแล้วได้แถมผ้าพันคอสวยๆ
อ๋อ
นี่ไงที่
ด้วย
เดี๋ยวนะมัน
บอกว่าพี่อเล็กใส่ทำไม
มูลค่าสามร้อยกว่าบาทเลยนะดิสามสี่ร้อยเลยนะนี่
บ้าสามสี่ร้อยอะไรล่ะเท่าไหร่อเล็กที่ไปเช็คมาน่ะ
ไปเช็คมามูลค่าเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เก็บกล้องไปทางนู้น
อ่า
บาท ทุกคน
นี่หรอ
อ่ะ
เนื้อผ้าเป็นไงคะ
แต่วันนี้เราไม่ขายสองพัน
เนื้อผ้าใหม่หรือเปล่าเนี่ยทำไมดีจัง
ฮะ
วันนี้ครับ
เราขายที่เท่าไหร่คะ
วันนี้เป็น
ให้บิ๊กกับเบสคิดเอง
อ่ะเป็น exclusive
อ่าเธอฉันนั่งเธอเธอยืน
แทนคำขอบคุณเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย คนก่อนที่เราจะจัดงานเราจะได้สปอนเซอร์ที่น่ารักมาอยู่
เลยเหรอ มันถูกไปปะ
หนูพูดหนูหนู
ด้วยเอ อ
หนูกระซิบ
ไม่เผื่อคุณหมอจะเป็นสปอนเซอร์ร่วมกับฉันนะ
ถูกต้อง
วันนี้ขายเอาสปอนเซอร์
อ่ะขายเอาสปอนเซอร์
วันนี้เราหาเงินจากงานวันเกิดใช่ไหมอืม
ใช่
ทุกคนช่วยพวกช่วยพี่กดด้วยนะเผื่อพี่จะอาเบาทุนไปหน่อย
โอเค
เออ
อ๋อ
จากสองพันสามใช่ไหม
ครับผม
เราเราให้เท่าไหร่บิ๊กพูดไป เมื่อกี้ฉันกระซิบแล้ว
เท่าไหร่ครับ
แล้วมันได้เหรอราคานี้
เออ พูดไปเถอะ
มันจะถูกไปปะ
เอาที่คุณอยาก
พูดไปเลย
พูดไป
ได้
พูดไป
รอ
เลย พี่บาส
เถอะ
จากเท่าไหร่นะจากเท่า
กดตามฉันอยู่แล้ว
สอง
ไหร่นะ
พันสามร้อย
พันสามร้อย
พี่บาสใส่ราคาตามเบสอยู่แล้ว
หกสิบบาท
สองพันสามร้อยหกสิบบาท
ครับ
วันนี้ไปเลยเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เฮ้อ
เฮ้ย
ฮะบิ๊กเขาจะไม่
บิ๊ก
ได้ไหม
ช่วยแม่สนับสนุนนะลูก
ทำไมทุกคนเงียบวะ
ได้ปะ
เขาจะไม่ช่วย
คุณหมอทำหน้าตกใจแล้วนะ
เฮ้ยได้จริงเห็นไหมพี่บาสกด
ได้ปะ
สุดยอดค่ะ
ห้าเก้าเก้า
ทุกคนทุกคนได้ผ้านี้ไปด้วยนะ
ได้ผ้า
เป็น
ผ้าเนี้ยอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วนะ
พันคอไปด้วย ทุกคนคิดดูดิได้ไปทั้งหมดหกชิ้นตรงนี้อ่ะแล้วก็ได้ผ้าพันคออีกที่เราพันกันอยู่แบบนี้ซึ่ง
ครับ เป็น gift set
สวยมาก
จีซอนสกินแคร์เซตนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผมมีอะไรบ้างพี่อเล็กอันแรกคือ
ครับ เซตนี้
มอยเจอไรเซอร์
มอยเจอไรเซอร์ สี่ร้อยเก้าสิบบาท
มอยเจอไรเซอร์ใช้ยังไงครับ
สำหรับใครที่ผิวแห้งต้องบอกเลยว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยใครที่ผิวแห้งต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ในการบำรุงตัวนี้จะบำรุงได้ลึกมากคนที่ผิวแห้งผิวแตกต่างๆต้องใช้
อ่า จ้ะ ครับ เฮ้ยแล้ว
แค่ตัวเดียว สี่ร้อยเก้าสิบแล้ว
เฮ้ยมีคนได้ห้าเก้าสามเก้าหมดแล้ว
เฮ้ย
หมดแล้ว
เดี๋ยว
เพิ่มได้ไหมอ่ะ
พลังบีบี
หมดแล้วอ่ะ
ไม่ต้องบอกงี้ก่อน
โหคนดูไลฟ์ตั้งหมื่นสาม
คุณ
ให้ให้ให้
ใส่แค่
หมอ
เธอสองคน
ยี่สิบโอ้โห
ถ้าเธอสองคนอยากได้เธอต้องอ้อนคุณหมอค่ะ
คุณหมอครับ
คุณหมอคะหนู
อ่ะ
คุณหมอ
จะไป
ถามถามเอฟ
ครับ
ซี ก่อนว่าอยากได้ไหมถ้าอยากได้พิมพ์อยากได้ขึ้นมา
อ่ะ
อ่ะใครอยากได้ไม่อยากได้มาเลย
อยากได้เม้นอยากได้ขึ้นมา
แล้วทำไมคน
ไม่แล้วตอนเนี้ยเราต้องอยู่
อ๋อมันปวดคอแล้ว
ต้องอยู่อย่างนี้ก่อน
มันปวดคอ
เอาอยู่ไปก่อนอยู่ไปก่อนให้คนกดให้คนกด
ต้องอยู่อย่างนี้ก่อน
มันปวดคอเอาออกมา
หนาววะ
นะ
แม่เริ่มทักแล้วแม่เริ่มทักแล้วนะ
เออ
แม่เริ่มแม่
คะทุกคน
แม่
แม่เริ่มนี้แล้วนะครับ
แม่เริ่มแม่เริ่มทัก
แม่แม่แม่มัน
เขาบอกว่า
ว่าหนัก
ครับคุณแม่
แม่คนวีนเต็มเลย
เออ
หมดอ่ะ
เขาบอกว่าไม่ได้กดเขายังไม่ได้กดเลย
เอาอีกเอาอีก
อ่ะ
คนวีนนี่
ใคร ใครอยากได้เม้นอยากได้
สัญญาไหมว่า อันนี้
ครับผม
ใครอยากได้พิมพ์อยากได้ขึ้นมาค่ะ
อ่ะพิมพ์อยากได้มาก่อนครับ
ใครอยากได้พิมพ์อยากได้ขึ้นมา
ตอนเนี้ย
จะนับตามจำนวนคนพิมพ์อยากได้
อ่า
คนบอกว่าใส่ตะกร้าเถอะ
เพราะว่าคุณหมอเขาขาดทุนเยอะ
ใช่
คนวี
และ
เสียงในหัว
นฉ่ำแล้วนี่
แล้วเขาก็ไม่ได้อยากที่จะมาขายในราคานี้แต่ว่าเราขอ
ใช่
อย่าเสียงหัวดังเธอชอบ
จริง
แต่เราขอเหมือนโกรธเขาเลยนะ
เธอเป็นคนที่เสียงหัวดัง
คือเราขอโหดมาก
ใช่ พูดเลยอ่ะ
เออ
ทุกคน
แต่ไหนแต่ไรนะ
เซตเนี้ยเหมือนเป็นเซตของขวัญผมอยากจะบอกว่าช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วใคร
ก่อนคำนี้จะเกิดขึ้นนะ ก่อนจะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีคนที่คุณรัก
มีคำนี้
ไม่มันจริงปะล่ะ
คุณพ่อคุณแม่แล้วอยากจะหากระเช้าของขวัญต้องขอบคุณคุณหมอนะ
คำนี้เพิ่งดังตอนสี่ห้าเดือนนี้เอง
ทำไมนะ
แต่สองคนนี้ก็ไม่สนใจ
ที่จัด
มันมัน
เราเลย
มาไม่เป็นไรให้เขาสนใจ
เพิ่งดัง
ด้านหน้า ด้านหน้าเหมือนมันเล่นกันด้านหลัง
กันเอง ให้เขาเล่นเดี๋ยวข้างหลังช่วยขายของอ่ะ
ด้านหลังอะจริงจังมากตอนเนี้ย
อ๋อ
มา
ไม่ใช่แต่เราพูดอะไรคนได้ยินว่ามันมีไมค์
ทุกคนครับเตรียมกดอีกครั้งหนึ่งคุณหมอขออีกรอบหนึ่งได้อะไรดีครับ ซัก
ราคาเดิมได้ไหมคะ
อยากได้ไหมอยากได้
ราคาเดิมได้ไหมพี่
คุณหมออ้าปากค้างเลยตอนเนี้ย
ราคาเดิม
จาก สองพันสามร้อยหกสิบบาท
ให้อีกห้าสิบ
อ่างั้น
อีกห้าสิบมา
อีกห้าสิบบ้านราคาเดิม
ขอห้าสิบบ้าน ขอห้าสิบบ้านแต่ทุกคนต้องแย่งกันกดนะ
ครับ
ครับ
ทุกคนได้ไปหมดเนี้ยพร้อมผ้าพันคอสวยๆนะ
ครับ
ครับ
แค่ผ้าพันคอก็คือเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้ว
จริง
ดังนั้นเหมือนได้ทั้งเซตเนี้ยฟรีไปเลย
อ่ะตะกร้าขึ้นแล้ว
ก็คือได้ทั้งความสวยได้ทั้งผ้าพันคอด้วย
มีคนกดได้
ใช่
เซตนี้จากราคาปกตินะครับผมเกือบ สองพัน กว่าบาทเลยเนาะเกือบสามพันอ่ะแต่วันนี้ห้าเก้าเก้าใครเห็นราคาไหนกดเลย
สองพันสามร้อยหกสิบบาทใช่
อ่า ตอนนี้
เฮ้ยมีคนได้ห้าห้าหกเก้า
ห้าหกเก้า
อ้าวจริงเหรอ
มี
จริง
ห้าสิบเซตนะห้าสิบเซตกำลังจะ
คูปอง
คูปองอะไรป้าวัน
หมดแล้ว
ช่องดาราไง
นี้
ห้าสิบเซตกำลังจะหมด
ช่องดารา
ช่องดารา
แล้วนะคะ
หมดอีกแล้ว
ฮะ
หมดอีกแล้วโอ
หมดแล้ว
บาส
้
ไม่ใช่เดี๋ยวนะคุณหมอ
จริงเหรอ
คุณหมอ
คะตอนนี้คนดูหมื่นสี่เลยค่ะมันไม่ได้หรอกค่ะแค่ห้าสิบ
ไม่เอาจริงๆอ่ะ
คุณหมอต้องอาจจะต้องเพิ่มอีก
คุณหมอรู้ไหมว่าถ้าแค่บิ๊กกับเบสอยู่ในไลฟ์คนดูห้าพัน อันนี้คือได้เฟิร์นกับอเล็ก
คุณหมอครับ แล้วที่สำคัญคือ
เธอ
เออเออ
ถ้าวันสมมุติอะวันงานแล้วเขามาชูผ้าพัน
ลูกค้าไม่จ้างแล้วนั้นลูกค้าไม่จ้างแล้ว
ไม่แล้วฉันนั่งพันคออยู่เนี่ย
คอแบบนี้ด้วยกัน แล้วก็มีผ้าพัน
เออ
ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
คอเป็นเครื่องประดับในงานเนี่ย คุณหมอจะมาให้แค่จำกัดไม่ได้
แหนบิ๊กแล้วเธอก็พันแน่นนะไม่เอา
ขอเพิ่มอีก ไม่ทีมงาน
อืม
ออกเลยนะบิ
บิ๊กทีมงาน
ไม่ฉันสงสารสองคนนี้
๊ก
ทีมงานพี่เฟิร์นทีมงาน
เธอบีบแน่นขึ้น
อ๋อ
เขาต้องพันกันก่อน
เรื่อยๆนะ
อ๋อลืมลืมลืมขอโทษครับขอโทษครับลืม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 
พันอีกสักห้านาทีเป็นการ
อีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
เออเอาให้มันหย่อน
อีกนิดเดียว
งาน
หย่อนได้หน่อยเออ
มา
ฉัน
ขอ
เออ
ติดเธอแน่เลยหนักกว่าเดิม
อนุญาต ขออนุญาตนะครับผมวันนี้ราคาขึ้นหมดแล้วเหรอ
ครับผม
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
เอายังไม่ได้ขายเลย
เธอขอคุณหมอบอกว่าคนดูหมื่นจีดมันต้องเกิน
ยังไม่ได้พูดเลย
คุณหมอครับคุณหมอ
ห้าสิบแล้วล่ะมันต้องเป็นร้อยแล้วล่ะ
คุณหมอหน้าตาดีหน้าตาดีจิตใจดีขอเพิ่มได้ไหมฮะ
คนกดไม่ทัน
ถือว่าช่วยเฟิร์นเป็นสปอนเซอร์
ฮะ
บอสอยากได้เท่าไหร่คะ
อยากได้อะไรบอกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมถามก่อน
เอาหนึ่งหนึ่งร้อยหรือว่าสอง
อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่บอสแล้วนะ
ร้อยบ้านได้ไหม
คนเตรียมกด
ร้อยบ้านได้ไหมขอร้อยบ้าน
ร้อยบ้านร้อยบ้าน
ร้อยบ้านอ่ะจัดไปให้บอส
ร้อยบ้าน
มันคุ้มมากอ่ะ
ร้อยบ้าน
อ่า
ขอร้อยบ้าน
ขอร้อยบาท
อ่ะร้อยบ้านเตรียม
ร้อยเซต
ใส่ตะกร้าให้หน่อยค่ะ
กดนะมาร้อยเซต
เขาจะไม่เพิ่มให้แล้วนะเขาจะไม่เพิ่มให้แล้วนะ
คุณหมอเตรียมตัวนะเดี๋ยวกดพร้อมกันนะ ทุกคนเดี๋ยวพี่เล็กให้สัญญาณนะคุณหมออย่าเพิ่งปักนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ครับ
ห้า เร็วๆคุณหมอสี่เยอะๆเลยครับคุณหมอ
แบบ
สาม สองหนึ่งกดตะกร้าครับเร็วๆครับ
ไป
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบ้าน
ขอแค่หนึ่งร้อยบ้านนะคะดังนั้นเนี่ย
ครับ
ใครอยากได้เซตนี้นะคะปกติราคา สองพันสามร้อยหกสิบ
หกสิบบาท
บาท วันนี้เหลือ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบา
และ
ท
ได้ผ้าพันคอแบบนี้ไปในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแบบฟรีๆนะคะดังนั้นเท่ากับได้เซตนี้ไปแบบ
เธอก็เอียงมาหาฉันบ้างไปฉันเมื่อยอ่ะเอา
ฟรีๆเลย
เอาหัว
อุ้ยอุ้ยเขาขยับเข้าหากัน
มาเธอเอียงมาบ้าง
เออ
อืมอ่ะ
เออเธอเป็นฝ่ายเอียง
เขาหาเขาบ้าง
เข้าหาถูกต้อง
บ้างงั้นอ่ะ
แม่ไม่เห็น
แล้ว
อ๋อโอเคผมบังไปก่อน
หรอกนั่นน่ะเออ
อ่า
เอ
เอ
อ
เออ
อ
ก็คือว่ามัดสันนะมัดไหม
ฉันก็เมื่อยไงถ้าฉันเมื่อกี้ฉันเป็นฝ่ายเอียงอ่ะ
อ่ะทุกคนรีบจิ้มที่ตะกร้านะคะหมดรอบนี้ไม่เติมแล้วนะ
ไม่เติมแล้วนะครับ
หมดรอบนี้จะไปสินค้าหมดจะบ้าเหรอตั้ง
อ้าว
คุณหมอ
ร้อยเซต
จริงปะเนี่ยพี่บาสปั่นปะเนี่ยอย่า
โอ้
บาส
จริงปะเนี่ย
ปั่น
บ้าจะไปโกหก
จริงปะเนี่
คุณ
โกหก
ย
หมอ
บาสเนี่ย
จริงปะ
ครบยากหรอกฉันมา
อย่าปั่นได้ปะ
จริงปะเนี่ย
แล้วรอบหนึ่ง
แล้วมันเป็นเซ็ตของขวัญนะพี่เฟิร์น
พี่บาสอย่าปั่นเดี๋ยวเอาจริงจัง
เพิ่มอีกได้ไหมคุณหมอ
คุณหมอเมื่อกี้ใส่ใส่สิบหรือเปล่าคะหนูขอถามจริงๆนะ
รอบสุดท้าย ผมว่าคุณหมอใส่แค่สอง
พี่ตกศูนย์ตัวหนึ่ง
เอาอย่างนี้
เราเป็นหมอเราต้องมีจรรยาบรรณนะ
คือตอนเนี้ย
ถูกต้องครับ
แม่คือมันคนมันต้องการเยอะมันใช้ดีจริงๆว่าจะเป็นอ่าวิตามินซีเนี่ยมันมันแน่นไงตัวเนี้ยแล้ว
ครับ
ฉันขออยู่หลังดีกว่าฉันได้ตัวเล็ก
มันดัง
เอ้ยเขาขยับ
ล่าสุด
อ่ะตอนนี้ทุกคนเม้นมาว่าบิ๊กเข้าหาเบสหรือเบสเข้าหาบิ๊กเอ้ย
เท่าไหร่ดีคะ
ฉันฉันสอนเบสแล้วเราเป็นผู้หญิงเราไป
ขอ เอฟ ซี ทันเอฟ ซี ทันปะ
เข้าหาผู้ชายเลย
เอฟ ซีทันไหม เอฟ ซี ทันไหม
หนูทำอย่างนั้นหนูทำแม่
อันนี้หมดแล้วหรอหมดแล้วบอกหมดแล้วเตะ
หนูเป็นอย่างนั้นแล้วแม่
อุ้ย
ขอเพิ่มได้ไหม
พูดสิ
ขอเพิ่มได้ไหมครับคุณหมอ
ขอขอเพิ่มได้ไหมแม่ขอเพิ่มได้ไหม
อ่ะ
ก็เมื่อกี้ให้บิ๊กใช่ไหมคะต่อไปให้เบสได้ไหมคะร้อยบาท
หมอ อ่ะ
ได้น้องเบสอยากได้เท่าไหร่
เซตสุดท้ายนะคุณหมอนะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งค่ะ
เท่าที่คุณหมออยากให้ได้
น้องเบสอยากได้หนึ่งร้อยบอสเบส
ได้ไหมตอนนี้
ทุก
จัด
ร้อยห้าสิบได้ไหมล่ะ
คนรีบ
เอาร้อยห้าสิบได้ไหม
ขอเยอะกว่าบิ๊ก หรือสองร้อย
รีบกดรีบกด
เนี่ยน้องเบสลังเล
มันคืออะไรคะพูดเข้ามา
อ่ะเดี๋ยวอธิบายทีเดียวนะคะ
ร้อยห้าสิบก็ได้ค่ะ
ครับ
อืม
ตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มวิตามินซีนะคะแล้วก็เซรั่มไฮยาลูรอนิกนะคะแล้วก็ตัวนี้คืออะไรอเล็ก
ครับผม ครับผม
มอยเจอไรเซอร์ครับ
อันนี้
เบสหลุดจอเบสหลุดจอเข้ามาอีกเธอหลุดจอ
นะครับแล้วก็มี retinol ซึ่งเฉพาะ
อันนี้
retinol น่ะเป็นพันแล้วนะ
กี่บาท เฉพาะเรตินอลขวดเดียวตัวนี้พันกว่าบาทนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้ราคาราคา
มอยเจอไรเซอร์สี่ร้อยเก้าสิบ
มอยเจอไรเซอร์ขวดเดียวสี่ร้อยเก้าสิบแต่เซรั่มอันนี้ขวดละสองร้อยเก้าสิบสี่ขวดเป็นเงินเท่าไหร่
เก้าสิบ สองพันสามร้อยหกสิบบาท
แต่วันนี้เซตเนี้ยขอคุณหมอมาได้ในราคา
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วคุณหมอยังใจดีมีผ้าพันคอแบบเนี้ยเจ็ดร้อยเก้าสิบอีก
ใช่
นี่ที่เราพันกันอยู่
ให้ฟรีทุกออเดอร์
ใช่
ไม่เห็นวะ
ก็คือ
ให้ผ้าพันคอฟรี
อยากเห็นลายอ่ะ
สองสามสี่
ทุกออเดอร์
แล้วรู้ไหมทำไมต้องให้ขนาดนี้คุณหมอกระซิบว่าคุณอเล็กหมออยู่ในด้อมบิ๊กเบสแล้ว
โชว์ลายดิโชว์ลาย โชว์ มันสวยมาก
หมอเป็นหนึ่งในแม่ด้อม
ล่าสุดเป็นเป็นแม่ด้อมเหรอ
ไม่ต้องตกใจทำไมเขาเปย์หนักขนาดนี้
เขาเป็นแม่ด้อมมาช่วยกวาดพื้นด้วยนะคะ
เขาเป็นแม่ด้อม
หมดแล้วเขาบอกหมดอีกแล้วพี่บาส
ยังยังไม่ได้ขึ้นนี่
แกล้งปะเนี่ย
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
บาสใจเย็น
อ๋อขอโทษค่ะ
แป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะเอฟซีกำลังทำเพื่อพวกเธออยู่
ยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ขึ้น พี่พี่พี่
เออเอาตรงๆพี่เฟิร์น
และตอนนี้จะเพิ่มจะเพิ่มอีกกี่เซตนะคะ
นึกว่าพี่บาสใส่สิบ
ร้อยร้อยร้อย
ใช่
ร้อยร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
ร้อยห้าสิบได้ได้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ได้ค่ะ
ได้ไหมคุณหมอ
อ่า
พว
มา
ใส่ร้อยห้าสิบค่ะ
กเราเหมือนมิตรนะพวกเราเหมือนมิตรนะ
เป็นมิตรแท้
คือใคร
ที่
ใครอยากสวยก่อนปีใหม่อยาก
คนบอกว่าใส่เป็นพันเลย
อยากสวยก่อน
ไม่ได้
ไม่ได้หมอหมอไม่ได้มีของขนาดนั้น
ปีใหม่ต้องมือเร็วต้องมือไวต้องรีบกดเลยนะครับผม
ครับ ใช่
อืม
อ่ะ พร้อมไหมคะคุณหมอพร้อมที่จะ
คุณหมอพร้อมไหม
เจ๊งไปกับเราหรือเปล่า
ถ้าคุณหมอพร้อมทุกคนเตรียมกดนะเตรียมตัวนะครับทุกท่านไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า
อ่ะ เซตนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นแถมผ้าพันคอหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดชิ้นผ้าพันคอค้าสีให้เนาะพี่เนาะคุณหมอ
พระ
สี่ครับ
อ่าโอเค ขออีกแบบ คนมือเร็วคนมือบอล
ขอแค่ร้อยห้าสิบบ้านนะอย่าเรียกร้องอีกนะ
เอาเครื่องมือบอล
ครับ
อย่าเรียกร้องอีก
อันนี้ย้ำเลยนะอ่ะทุกคนเตรียมตัวนะคุณหมอพร้อมไหมครับ
ครับผม
อ่ะตอนนี้คุณหมอขอเช็คสต็อก
แป๊บนึงเขากำลังใส่ราคาอยู่
เขาเขากำลังใส่สต็อกให้เพิ่ม
เอ้ยใส่สต็อก
แป๊บนึงนะคะกำลังทอผ้าอยู่ค่ะตอนนี้
โอ้โห
เอา
ผ้าไม่พอแล้วทอผ้าอยู่
คุณหมอไปทอผ้ามาก่อน
ประเด็นคือผ้าเนี่ย
ตำหู
แต่ผ้าสวยมากเลยอ่ะ
มีจำกัด
ที่หลังจะมาบิ๊กกับเบสคุณหมอต้องทอผ้า
สวยไหม
อ๋อสีชมพูเข้ากับเสื้อเธอวันนี้เลยอ่ะ
นอกจากพันคอได้แล้วพี่อเล็ก
ยังไงครับ
นอกจากพันคอได้แล้วนะคะ
เฮ้ยเข้ากับชุดเธอวันนี้เลยอ่ะ
ยัง
มากเลยมันเป็นสีชมพูเลย
โปรโมชั่นนี้นะคะคุณหมอแถมพันอย่างอื่นได้ด้วย
ฮะ
พันอะไรคะ
เป็นพัน
พันยังไงดีคะ
ไม่ว่าจะเป็นพันเอวเออ
อ่า แถมไปเลยแม่
แล้วแต่คุณนะ
พร้อมยังฮะ
เดี๋ยววันนี้พี่เล็กจะพันเอวนะ
เขาบอกว่าได้แล้ว
ตะกร้าขึ้นแล้วครับ
ตะกร้าขึ้นแล้ว
มา
อ่ะทุกคนให้เวลาจิ้มแค่
กดเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่งจิ้มที่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบค่ะร้อยห้าสิบเซต
ตะกร้าไป
ร้อยห้าสิบเซตมาเลย
พวกเธออย่าพลาด พี่เฟิร์นบอกเลยว่าอย่าพลาด
จริง
รอบที่แล้วเราขายไปหลายพันขวดนะ
ใช่
สำหรับแค่เซตเดียวแต่วันเนี้ยเขาเอามาให้ในราคาที่ โอ้โห เหมือนให้ฟรี
ขวัญเนตรขายอะไร
จริงๆ
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงให้ราคานี้เ
ขวัญเนตร ขวัญเนตร
ครับ
พราะ
ขวัญเนตร
คุณหมอเป็นด้อม
ไม่ดูละคร
รอ
อยู่
เป็นแม่ด้อม
ดูย้อนหลัง
ในด้อม
ในนั้น
อยู่ในด้อมบิ๊กเบสแล้วเ
ครับผม
ไม่ดูเลยเลย
ขาก็เลยให้ ดังนั้น
ใช่
ครับ
พวกเราช่วยกันสนับสนุนด้อมเรา
ครับ ครับ
ฮะแล้ว
อันนี้คือคือรอบสองแล้วที่คุณหมอมา
เมื่อยไหม
คุณหมอครับ
ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หมดอีกแล้วเหรอ
หมดยัง
ยังคะ
ทุกคน
ยังยังเฮ้ยมีคนได้สี่ร้อยหกสิบ
กดช่วงเวลานี้
หมด
สี่อ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วจ้
ตะกร้าหายเขาบอกตะกร้า
ไม่
า
หาย
ฉันว่าคุณหมออ่ะใส่ปลอม
หมายถึงยังไง
ใส่แค่ยี่สิบ
ยัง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 อยู่ทุกคน
ตะกร้ายังขึ้นอยู่ยังไม่หมดนะคะ
เออ
คุณ
เอาเหรอ
คุณหมอเขาใส่จริงๆ
เดี๋ยวดู
คือตอนนี้เป็น gift set นะครับผมเป็น gift set จากจีซอน
ทุกคนตอนนี้น่าจะมี
สี่แล้วก็บาท
สี่ร้อยหกสิบ
คูปองจากช่องดารานะคะเหลือ
ใช
สี่ร้อย
่
สี่ร้อยหกสิบจริง
สี่ร้อยหกสิบ เร็วๆรีบจิ้มแล้วรีบกดที่
สี่ร้อยหกสิบ
เฮ้ยมีคนได้สามร้อยเจ็ดสิบ
ตะกร้า
เกินไป
เก้า
ได้วิซีวิซีสองชิ้นนะครับ
คุณหมอคุณหมอตกใจมากคุณหมอบอกค่าผ้ายังไม่ได้เลย
สี่ร้อยหกสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบ ทุกคนสามร้อยเจ็ดสิบกดเผื่อเพื่อนเลยอย่ากดแค่หนึ่ง
ใช่ ฮะ
หมดเหรอ
หมด
ตะกร้าไม่หายนะ
ตะกร้ามันเด้งขึ้นได้ลงเฉยมันเด้งขึ้นได้ลงเลย
ยังนะคะยืนยันออเดอร์นะใครได้เรายืนยันออเดอร์
กด อันนี้คือเป็นซีดนะครับผมใช้ยังไงบ้างครับรู้ไหมทุกคน
อ่ะอธิบายเลยอเล็ก
ตัวนี้ต้องบอกว่าทุกคนอยากจะบอกทุกคนว่า
อเล็กอธิบายสิ
สิ่งที่คุณหมอให้มาเราภูมิใจมากแล้ววันนั้นเราเจอกันในงานบีบี
อเล็ก ใช่งานบีบี
ได้มีโอกาสในการใช้
ค่ะ
เออ
แล้วตอนนั้นน่ะคุณหมอนำไม่ว่าจะเป็นวิตซีและไฮยามา
แต่เฟิร์นชอบอันนี้
ทุกคน
เฟิร์นชอบพิซซี
อ่ะพี่เฟิร์นดู
ใช้ดีนะ
วิตซีเข้มข้นมาก
วิตซีทำให้หน้าสว่าง
อ่ะเธอเอามือมา
อ่ะให้ดู
หน้าใสหนูก็ชอบ หนูก็ชอบรุ่นวิตซี
ถูกต้องครับ และความพิเศษนะวันนั้นที่เจออ่ะ
มัน boost ให้หน้าเราสว่าง
ถูกน้องเบส
ดูเข้มข้นแค่
เห็นไหม
เอ
ไหน
คุณหมอบอกว่าเป็นโดสเดียวกันกับที่เกาหลีใส่
อ อู้
ดังนั้นวันนี้ต้องบอกเลยนี่คือนวัตกรรมที่ทำไมคนเกาหลีถึงผิวดีแบบนี้คุณหมอจัดเต็มเพื่อคนไทย
อืม
เหลือกี่บ้านแล้วน้องบาส
แต่ราคาจับต้องได้
แล้วเนื้อมันบางนะ
แต่ถ้าสำหรับแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากหน้าแบบชุ่มชื้นลดริ้วรอยต้องอัน
อ่า
เอ่อ
ไฮยา
ไฮยา
ตัวไฮยา
ฮะทุกคนกระซิบบอกเหลือหกสิบบ้านสุดท้ายแล้วนะคะ
ไหน
ดังนั้นใครยังไม่กดยืนยันรีบกดยืนยันนะคะ
บอสเทตัวไฮยาให้หน่อย
หลังจากนี้ไม่มีแล้ว
โอเค
อ่ะไฮยา
หกสิบบ้าน
เราต้องเอาเนื้อกันนะ
เทใส่มือฉัน
สุดท้าย
มา
อันนี้ฮายาเบทาฮายา
ไฮยาจะเพิ่มน้ำให้กับผิวให้ชุ่มชื่น
คือ
นี่ให้ดู
ใช่แล้วก็เติมเต็มผิว
นะคะ
สำหรับใครที่มีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย อยากที่จะหน้าฟู หน้านุ่มชุ่มชื่นนะคะ
ครับ
ต้องตัวนี้
อ่ะทุกคนดู
แต่ว่าถ้าเซตเนี้ยทุกคนได้ครบหมดเลยนะ
อ่ะปกติเนี่ยหนึ่งขวดคือสองร้อยเก้าสิบนะ
ค่ะ
ใช่
ดังนั้นสองขวด
แต่วันนี้ได้สี่ขวด
สองขวดนี่คือแบบห้าร้อยเก้าสิบแล้วห้าร้อยแปดสิบ
ห้า ห้าร้อยแปดสิบ
คือแค่สองขวดอ่ะคุณก็คุ้ม
นุ่มอ่ะ นุ่มมาก
ใช้ดีมากถ้าใครมาเรื่องผิวหน้าคืออยากสว่างอันนี้คือเข้มข้นมากนะครับผมคุณหมอ
แล้ว ใช่
และที่สำคัญเป็นคุณหมอนะ
เป็นเจ้าของแบรนด์เด้อ
คุณหมอเป็นเจ้าของแบรนด์นะ
ใช่
ไม่โบไม่เบ้นะ
อืม
ใช่
ได้ห้าร้อยเหรอคะ
บางคนได้สี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาท
จีซอน
ไหนใครได้เท่าไหร่ลอง
บางคนได้ ได้สี่
เม็ดมาหน่อย
พิมพ์มาหน่อย
ร้อยหกสิบบาทค่ะ
อืม
สิอุ้ย
ได้สองบาทค่ะ
โอ้ย
ใช่เดี๋ยวตีเลย เดี๋ยวให้กดเผื่อเลยนะ
กดตะกร้าเลยนะครับได้ได้สองร้อยกว่าบาทก็
นะ
ตอนนี้ทุกคนเหลือ
มี
เธอชนะ
แค่สามสิบออเดอร์สุดท้ายเร็วๆ
เธอชนะ
โอ้โห
สามสิบออเด
สามสิบออเดอร์
จากสอง
อร์
บ้าน
พันจากสองพันสามร้อยกว่าบาทเนาะ
สุดท้าย
ถูกต้อง
ค่ะ
พี่น้องวันนี้เหลือเพียงแค่ห้าเก้าเก้า
ครับ
ห้าเก้าเก้าได้หมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้น
มีคนได้สามร้อยหกสิบ
หกชิ้นแล้วก็ได้ผ้าพันคออีกหนึ่งผืนไปเลยค่าสีให้ครับลายให้
ครับ
เลือกไม่ได้นะเพราะว่าเอาตามดวง
ครับ
อืมตามดวงตามมันแต่ว่าแต่ว่าย้ำเลยว่าสวยทุกผืน
ใช่
สวยทุกผืนอันนี้สีชมพูนะน่ารักอะสีอันเนี้ยมัน
ไม่เชื่อเราลองเปลี่ยนสีมาพัน
มันเข้ากับ มาลองดู
อ่ะเราเปลี่ยนสี
สีไหนก็โอเคเราสี
พี่เล็กกลางให้ดูหน่อยค่ะขนาดขนาดมันความความความ
โอ้โหทุกทุกคนไม่ธรรมดา
เอานี้ป่ะ
กว้างความ
นะใหญ่
เอาอันนี้ไหม
ยาวเออ
มาก อ่ะทุกคนสมมติได้ไป
อเล็กตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบบ้านแล้วนะ
ยี่สิบบ้านสุดท้าย
อุ้ย
เหลือ
ทุกคนสามารถเป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้ได้เลยนะสมมติเราไปดูแบบ
ผืนใหญ่นะผืนใหญ่นะ
เป็นได้หลายอย่างเลย
งานในวันช่วง
มันไม่เห็นลายปะ
ต้องพันถึงเห็นลาย
นั้นน่ะ พฤษภาอุ้ย
เธอเธออีกเธออีก
ทุกคนค่ะเหลือยี่สิบบ้านสุดท้ายรีบกดยืนยันออเดอร์นะคะ
อืม
ครับ
และเราจะไปสินค้าอื่นเลย
สวยมากเป็นเขาเรียกผ้าไหมไทยเหรอ
ใครที่ยังคิดอยู่หรือลังเลนะ
ผ้าผ้าพันคอผ้าไหม
บอกเลยว่าคุ้มมากจากสองพันสามร้อย
เฮ้ยอันนี้ก็สวย
อันนี้ก็สวย
จากสองพัน
สวยอ่ะ
อ่ะมีความแบบไทยๆอ่ะ
สามร้อยเหลือแค่ห้าร้อยบางคนได้ไม่ถึงห้าร้อย
จริงครับ
สวยครับ
อ่ะยี่สิบบ้าน
ราคานี้ไลฟ์นี้ไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วนะคะรีบกดเลย
ไม่มี
ครับ
ห้าเเก้าเก้าบวกตัวนี้เลยผ้าพันคอไปด้วย
เซตนี้ใช้ได้หลายเดือนนะแม่ใช่ไหมหลาย
หลายเดือน
หลายเดือน
เดือนนะ ใช้ได้หลายเดือนนะครับ
สามเดือนขึ้นน่ะ
ใช่
ประมาณสามเดือนอยู่เพราะใช้หยดไม่ต้องหยดเยอะ
จริงได้ตั้งหก
ทาบางๆนะครับน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับผมห้าเก้าเก้าเซตห้าเก้าเก้าบอกเลยว่าส่งฟรีเนาะ
หกชิ้น ดูดิเข้มข้นมากอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าแค่ผ้าคลุมก็เกิน
ส่ง
ก็คุ้มแล้วเนี่ย
คุ้ม
ใช่
เออ
ผ้าคลุมที่พี่อเล็กคลุมเห็นไหมทุกคนผืนใหญ่นะ
เกินคุ้มอ่ะ
ตอนนี้หมดยังคะเหลือ
อืม
ผ้าคลุมก็เจ็ดร้อยเก้าสิบแล้วนะ
กี่บ้านคะ
รีบกดเลยนะครับผม
แล้วเป็นผ้าไหมอย่างดีเลยอ่ะทุกคนห่มสบายไม่คันด้วยนะเนื้อผ้าดีมาก
คือวันนี้ใครที่กดคือคุ้มแล้วก็ จะแบบว่าโชคดีมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมราคานี้คือหาไม่ได้เพราะแค่รวมกันเนี่ยมันก็เกือบ สามพัน ละแต่วันนี้เหลือเพียงแค่ห้าเก้าเก้าส่งให้ฟรีห้าร้อย
ใช่
แต่ที่บ้านนะ
เก้าสิบเก้าบาท ห้าเก้าเก้า
เน็ตช้าเหรอ
เออ
ทุกคนครับ
ตอนนี้ใกล้ยังคะ
ใครเคยใช้บันบันบีบีอ่ะใครใครได้กดไปสั่งตอนนี้ไปใช้บ้างใช้ดีมากรีวิวได้นะครับ
แตกอยู่นะ
รีวิวได้นะ
อ่า
อะไรอ่ะ
ครอบคลุมทุกปัญหาผิวเนาะตัวนี้คือ
แล้วมันไม่มาตามมาให้แต่ฉันเข้าหาเธอ
ใช่
หกขวดเลยไม่ว่าจะเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ
โอ๊ยสู
แล้วก็
บิ๊กมันรัดคอเกิน
เอาเหรอโอเคเอา
อุ้ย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 
เอสซีสองขวดไฮยาสองขวด
คุณบิ๊กคุณขยับเบาๆอุ้ย
อ่าแล้วก็เรตินอลอีกหนึ่งขวดเป็นหกขวดด้วยกันนะคะสำหรับเซตนี้ห้า
อืม
เดี๋ยวคนก็ว่าเบคเข้าใกล้บิ๊กบิ๊กเป็นคน
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้า
ใช่
ดึงนะคะเนี่ย
ทุกคนครับและตอนนี้เหลือสิบออเดอร์สุดท้ายผมอยากจะบอก
คนใครกดใส่ตะกร้าเราไม่ยืนยันไม่
อ๋อ
เออ
ได้นะคะ
เออ
อ๋อ
ใช่
ตอนนี้คนอยู่ในตะกร้าพันกว่าคนนะทุกคนต้องรีบยืนยันแข่ง
เนี่ยจะมา
โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่น
กัน
โอ้โห
ข้างหน้าเขาทำอะไรน่ารักกัน
ไม่ต้องทำเกินแกล้งฉันก่อน
หลังแกมาก
และวันนี้ถ้าใครได้ไป
นะ
โหดมาก
ผมอยากให้ทุกคนโพสต์ว่าคุณได้รับของขวัญจากบิ๊กเบสเพราะเนี่ยคือเซตของขวัญนะ
มันใกล้เกิน โอ้ยอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ที่เขา
เธอผมฉันพังหมดละ
นำมามอบให้กับทุกท่าน
ไม่อะไรไม่มีงานต่อให้เหรอ
ไม่มี
ใช
ฉันมีงานต่อ
ทุก
่
เนาะ
คนแบบพิเศษมากๆแบบเนี้ย
ดูเนาะ คือทีนะครับพี่
นี่ผมต้องนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเซตนี้ออกแล้วนะให้กดอีกแค่สองนาทีอเล็ก
ครับทุกคนเร็วๆครับ
อ่ะ
อาจจับเวลากัน
สองนาที
ให้กดอีกแค่สอง
ดีกว่า
สองนาทีแล้วจะไปตัวต่อไปแล้วพี่น้องจะไป
นาที
มา
โปรต่อไปแล้วมือนี่ผู้ใดนะครับผมอยากดูแลผิวหน้าเจ้าของนี่เลยจากจีซอนจัดเซตให้เลยเป็นเซตปีใหม่
ครับ
เซตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมจากราคา สองพันสามร้อยหกสิบ
อ่า
นะวันนี้นะครับผมหกชิ้นนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมบวกผ้าพันคอหนึ่งผืนให้ฟรีวันนี้เหลือเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสินค้าจำนวนจำกัดและเซตนี้ปกติคือเกือบ
ครับ
สามพัน เพราะแล้วใครกดได้คือโชคดีห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้าส่งฟรีครับ
เลิ
อันนี้คือ
ศเลิศเลิศเอกเลิศ
แล้วคุณหมอนะ
เร็วๆทุกคนรีบเลย
คุณหมอนะเป็นเจ้าของแบรนด์นะหมอจำเป็นต้องเลือกแต่ของดีๆอยู่แล้วเออผมเป็นหมอเพื่อต้องเลือกแต่ของดีๆมาให้พี่น้องให้นาพี่น้องเลือด
ใช่ จริงครับ
อืม
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยกดไปได้เลยค่ะแล้วกดบางคนกดใส่ตะกร้าแล้วแต่ยังไม่กดยืนยัน
อ่า ครับ
ดังนั้นให้เวลาอีกสองนาทีในการกดยืนยันแล้วเราจะเอาสินค้าตัวนี้ลงเลย
ใช่ ครับ
ทุกคนตอนนี้เหลือแค่นาทีครึ่งนะ
อืม
ทุกคนวันนี้อย่างที่บอกว่าทำไมเขาให้เยอะขนาดนี้เพราะคุณหมออยู่ในด้อมคุณหมอเข้าใจว่าด้อมต้องการอะไร
อันนี้ก็คุมแล้วเนี่ยได้นี่ขวดเดียวก็คุมแล้วเนี่ย
กดเดียวก็คุ้มแล้ว
ดอมต้องการให้เบสกับบิ๊กพันคอตรงนี้ตลอด
แล้วต้องขอบคุณคุณหมอที่เอาผ้าพันคอมาเพราะทำให้เขาใกล้กันกว่าเดิม
ทุกคนค่ะเหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย
อ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายครับทุกคนครับ
ใครที่กดไว้แล้ว ใครที่กดไว้แล้ว
โอ้ย
ครับ
ให้รีบกดยืนยันเลย
ครับผม
ใครที่กดไว้แล้วให้รีบกดยืนยันตอนนี้เลย
และขอย้ำทุกคนทุกผืนที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อาจจะเป็นของคุณที่ส่งไป
อืมครับผม
และถ้าคุณได้ผืนนี้ที่เขาคุมด้วยกันนะ
อืม
เฮ้ย
เออ ถ้าได้ผืนนี้อะเนาะกับสีชมพูเมื่อกี้อะ
วาย
จริงๆแล้ว
เหลือห้าบ้าน
เหลือห้าบ้านเหลือห้าบ้าน
ไม่งั้นเราต้องห่ม
ห้าบ้าน
ห้าบ้านสุดท้ายแล้ว
เหลือห้าบ้าน รีบกดเลยนะราคาพิเศษเลย
ใครกดทันก็คือได้ผ้าพันคอ
อืม
ใช่
ถ้าใครกดไม่ทันก็คือไม่มีผ้าพันคอแล้ว
ไม่มีแล้ว
ห้าเก้าเก้าราคาสุดพิเศษเลยพี่น้อง จากสองสามสองสามหกศูนย์มันบอ
ถูกครับ
มือนี่หาเก้าเก้าได้วิตามินซีแบบตัวดังเลยพี่น้อง เอาไปทาหนาเด้อ
ครับ
ทาดีมากเข้มข้นมากน้องสีส้มคือบอกเลยว่า
ครับ
นี
เอ
ฉันชอบ่สีส้มมาก
อทุกคนดู
ที่เธอขยับมืออะคอฉันยิ่งเสย
บิ๊กอย่างวันนี้ฉันว่าเธอไม่ไม่ใช้หรอกมั้งฉันจะเอากลับบ้านละ
ครับ
ใช่หรอ
ใช้ก่อนแต่งหน้ามันเลิศแม่
คุณหมอไม่ต้องเอากลับบ้านนะคะ
โอ้ย
แล้วเวลาแต่งฮะ
ตัววิซีใช้ก่อนแต่งหน้า
คุณหมอไม่ต้องเอากลับบ้านนะคะ
อุ้ย
มันเลิศ
แล้วเวลาแต่งหน้านะ ติดทนนานดีมากอีพวกอย่างเงี้ย
เหมือนตอนเนี้ยกำลังจมน้ำอ่ะ
คำสารภาพจากช่างแต่งหน้าเรานะว่าผู้ใหญ่ใช้วิซีตัวนี้
วู วูวู มันกำลังว่ายน้ำอ่ะแล้วหาอากาศหายใจอ่ะ
ลงก่อนแต่งหน้า
บิ๊กหมด
ฮะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไม่เพิ่มด้วย
คุณหมอหมดแล้วเหรอคุณหมอ
เย้หมดแล้ว